สวัสดิการอะไรมันจะเลิศขนาดนี้ถ้าได้เป็นแอร์ของ Qatar Airways อย่างแรกเลยนะ เมื่อเท้าแตะพื้นของประเทศกาตาร์หรือว่าโดฮาได้เงินขวัญถุงทันทีหลักหมื่นค่ะ เท่านั้นไม่พอระหว่าง train นะ ยังได้เงินเดือนที่ตกเป็นเงินไทยนะ เดือนละ สามหมื่น บวกบวกๆค่ะ นี่เฉพาะเงินเดือนนะคะ มีใครบ้างอะที่จะได้อยู่แบบค่าน้ำฟรี ค่าไฟฟรี ว่าฉันสามารถเปิดได้ตลอดเวลา คือฉันจะไปบินปารีสกลับมาก็เปิดทิ้งเอาไว้ก็ได้ห้องมันเย็น เวลาไปบิน รถรับส่งเนี่ยจากที่พักไปสนามบินฟรีค่ะ แล้วบางครั้งนั่งเป็นแบบลีมูซีนเลยด้วยซ้ำโอ๊ย ซักผ้ายูนิฟอร์มเหรอคะ No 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 แอร์เขาซักผ้ากันที่ไหนล่ะคะ ใครเขาซักกันคะ เขาส่งยูนิฟอร์มซักฟรีจ้า แล้วเป็นแอร์กาตาร์นะ ไม่ต้องเสียภาษีสักบาทนึงเลย สักสตางค์นึงเลย เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย สกุลต่างชาติหมดเลยค่ะ ตามกฎหมายคือไม่ต้องเสียภาษีเลยค่ะ นี่เธอรู้ปะแล้วโรงแรมที่เวลาไปบินต่างๆ เวลาเวลาไปเลโอเวอร์เนี่ยห้าดาวตลอดนะจ๊ะเธอ อยากจะบอก breakfast ก็มีให้ด้วยบางโรงแรมอะเรื่องของตั๋วเครื่องบินเนาะที่จะได้แบบตั๋วเครื่องบินเยอะมากจะไปไหนก็ได้ที่กาตาร์บินทั่วโลกเนี้ยค่ะร้อยหกสิบกว่าประเทศทั่วโลกไปไหนก็ได้เลย แล้วแถมตั๋วเครื่องบินนะ สามารถแจกเพื่อนค่ะ แจกพี่ค่ะ แจกทุกคนค่ะ แจกได้เลยค่ะ ยี่สิบ ใบจ้ะ แล้วเวลาไปเที่ยวไม่ต้องห่วงเลยนะ เพราะว่ามีประกันครอบคลุมทั่วโลก ป่วยที่ไหนก็รักษาที่นั่นเลยจ้ะ แล้วแบบเวลาที่เราทำงานเนอะเราก็จะมีแบบว่าวันที่เราเป็น holiday ในการหยุด หรือไม่ก็แบบหยุดในวันที่เราหยุดที่กาตาร์ที่โดฮาที่เราไม่มีงาน หรือเราสามารถที่จะแบบลา off พักร้อนได้ยาวๆแบบ ยี่สิบ วันยาวๆ ที่เมืองไทยก็ได้ คือวันหยุดได้เยอะมากทุกคน ไปค่ะ สมัครค่ะ เปิดอยู่ค่ะตอนนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะจ๊ะ